สวัสดีครับ อัปเดตกระบะ สี่ ประตู หนึ่ง คันครับ รุ่นนี้เป็น Mitsubishi Triton ตัว สองจุดสี่ Auto โฟร์ นะครับ สี่ ประตูยกสูงนะครับ เป็นตัวพัชนะครับ เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน สี่ ล้อ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ แม็กเดิมยางใหม่ เอ ที นะครับ ยางปี สองหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ มิตซูนะครับ คันนี้สภาพสวยเลย ชัดซีสวย รถเดิม เล่มเอกสารครบ นี่หมายเลขชัดซีเห็นชัดเจน ไปตรวจขนส่งมาเรียบร้อยนะครับ เพิ่งไปตรวจโอนมานะครับ นะครับ นี่ ดูรอบคันครับ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ วี จี Turbo นะครับ ก็ตีเป็น สองจุดห้า เลยครับ นะครับ มิตซู เป็นดีเซลปี สองพันสิบสี่ รุ่นนี้มีระบบควบคุมความเร็วให้แล้ว สีขาว รถสีภายนอกไม่ต้องไปเก็บงานใดๆนะครับ สีเต็มร้อยเลยนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกติ เช็คตรวจตอนอเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตอนโอนเนี่ยเขาจะตรวจสภาพพวกระบบไฟพวกล้อไม่เกินขนาดซุ้มก็ทำเรียบร้อยป้ายก็จะเป็นป้ายขอนแก่น โอนวันเดียวเสร็จเลยครับนะครับ ใครไม่สะดวกโอนเดี๋ยวเราโอนให้นะครับ ภาษี หกแปด เรียบร้อยนะครับ ราคาค่าตัวคันนี้ครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แบรนด์มิตซูปี สิบสี่ ไททันทัช สองจุดสี่ ออโต้โฟร์ เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน โลนะครับ รถแจ้งอีกทีนึงนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟิล์มนะครับ ด้านข้าง หกสิบ ด้านหน้า สี่สิบ เพื่อเวลาขับตอนกลางวันเนี่ย มันจะมี อ่า มันจะกันได้ทั้งแสงนะครับ ที่มาจากข้างนอก แล้วขับตอนกลางคืนเนี่ย มันจะไม่มืดจนเกินไปนะครับ แต่ด้านข้างเนี่ยท่านได้ความเป็นส่วนตัว เป็นฟิล์มของตัวไฮบริดนะครับ เป็นประมาณนี้ ส่วนในส่วนของแผงประตูฝั่งทางคนขับครับ จะเป็นสีดำแบบนี้เลย กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้คนขับนะครับ มีตำหนิตรงนี้หน่อยนะครับ มีตัวสีมันจะซีดตรงนี้นะครับ นี่มีตำหนิตรงนี้นะครับ แต่แผงประตูโดยรวมเนี่ยสภาพสวยมากนะครับ นี่น็อตยึดแก้มไม่มีการขยับนะครับ พวกเม็ดอาร์คตามขอบประตูเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ นะครับ รุ่นนี้ครับ นี่ดูเลย พวงมาลัยสภาพสวยมาก มีถุงลมนิรภัยให้ เป็น แอร์แบ็ก นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนคลื่นวิทยุ เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบควบคุมความเร็ว มีเข้ามาให้แล้วในมิตซูปี สองพันสิบสี่ นะครับ ถัดไปครับ ตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับ นะครับ เพิ่มความสะดวกความสบายของเรานะครับ นี่ปึ๊บ นี่คอนโซลสวย ไม่แตกไม่ร้าว มีแอร์แบ็กให้ทั้งฝั่งทางคนขับ แล้วก็ผู้โดยสารนะครับ มีเก๊ใส่ของพวกเอกสารนี่นะครับ ผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้โอนมาเป็นชื่อของทางผมแล้วนะครับ เอกสารขาดเหลืออะไรเอาจากผมได้เลยนะครับ นี่เป็นหกเก้าเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่พวกใบตรวจตลอเนี่ยสองร้อยนี่ฮะใบเสร็จนะครับ นะครับนี่คันนี้ปีสิบสี่ครับรถปีสิบสี่ ปีสิบสี่เครื่องสองพันอ่าตัวเครื่องสองพันห้านะครับสีขาวดีเซลนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงนะครับนี่ นะครับ นะครับอ่ะเอกสารไว้ในรถนี่แหละครับ อยู่นี่หมดเลยครับ วิทยุใช้งานได้นะครับแอร์ปรับเป็นแบบนี้เลยเป็นแบบไฟฟ้าหมุนเอาอย่างนี้นะครับแล้วก็อ่าตรงนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแล้วก็สามารถเล่น change เกียร์ได้บวกลบเองได้นะครับแล้วก็เป็นเกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อมี four high four low ให้นะครับนี่แล้วก็มีที่ใส่ของพวกวางกุญแจวางขวดน้ำวางของต่างๆได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับ นี่พวกที่ใส่ของนะครับด้านบนแล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้นะครับใส่พวกเอกสารเนี่ยก็ใส่ได้ใส่ของได้ลึกเลยนะครับ โอเคนะครับนี่คือมุมมองฝั่งทางคนขับครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันโลนะครับอ่ะเดี๋ยวมา ชมในส่วนของตัวเบาะตัวรถกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ห้องเครื่องด้วยนะครับอ่ะเปิดฝากระโปรงอยู่ด้านใต้นะครับตรงนี้ฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ โอเค นะครับ นี่ เบาะตัวรถครับตัวนี้เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยนะครับดูแลง่ายนะครับแล้วก็ได้เบาะปรับไฟฟ้าที่ฝั่งทางคนขับนะครับนี่ตัวนี้พรมก็จะเป็นของตัวไททันตัวเดิมเลยติดให้หมดเลยนะครับแล้วก็แผ่นรองมาอีกทีนึงนะครับนะนะครับ พวกอ่าขนาดลมยางนะครับเวลาเติมเนี่ยควรเติมขนาดเท่าไหร่นะครับการที่บรรทุกคนอย่างเดียวหรือบรรทุกของเข้าไปด้วยควรจะเติมขนาดเท่าไหร่เขาก็จะมีบอกให้ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็มีพวกอ่าตัวนี้เป็นบาร์โค้ดนะครับผมนี่นี่ครับโมเดลนะครับของตัวบอดี้คันนี้นะครับ ก็สติกเกอร์จากโรงงานครับนะครับพวกตามหัวน็อตไม่มีการขยับงัดแงะแน่นอนนะครับหัวน็อตเดิมโรงงานนะครับ กระจก พอดีจอดเอียงหน่อยครับนะครับอยู่ทาคาเนินครับ นี่อ่ะดูครับ นี่ครับแผงประตูสภาพสวยเลยมีตำหนิเหมือนกันตรงนี้ครับ สีอาจจะมีซีดนิดนึงนะครับตามการใช้งานนะครับ นะครับเบาะคู่หน้าครับของชายด้านหลังเนี่ยสภาพสวยเลยไม่มีการฉีกขาดเลยนะครับดูดีมากนะครับ ถัดไปครับเบาะแถวตอนด้านหลังนะครับตอนที่สองเนาะนะครับสภาพสวยนะครับเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันนะครับ อ่ะ ถัดไปครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายครับ นะครับแม็กไลเนอร์ก็จะเป็นอ่าของ Mitsubishi Motor อันนี้คือเดิมจากโรงงานนะครับรถเนี่ยนะครับไม่มีการเสริมข้อไม่มีการเสริมแคลรี่บอยเป็นรถบ้านๆขับแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเรื่องความเดิมครับ เม็ดอาร์คนะครับพวกนี้ความเดิมเห็นชัดเจนตั้งแต่บนลงล่างครับในสภาพเดิมนะครับนี่ครับ นี่ครับ อาจจะมีริ้วรอยการใช้งานแต่ไม่มีคราบขึ้นสนิมนะครับ นี่นะครับรถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอเมืองตำบลท่าพระ นะครับ ดูช่วงล่างครับดูช่วงล่าง นี่ครับยางอะไหล่อยู่ครบเลยตัวถังเนี่ยไม่มีพ่นนะครับตัวถังย้ำนะครับว่าไม่มีพ่นตัวดูตรงตัวกระบะครับรองกระบะครับนี่ครับ สภาพสวยเลยนะครับ ไม่มีพ่นนะครับ นี่นะครับรถอยู่น้ำจืดนะครับไม่ได้อยู่น้ำเค็มตัวเพลาท้ายนะครับนี่สภาพสวยเลยนะครับนี่ ไม่มีพ่นใดๆนี่คือของเดิมนะครับนะครับ นี่แม็กก็เป็นแม็กมิตซูตัวเดิมนะครับยางแม็กซิสปีสองหนึ่งนะครับเป็นยาง เอ ที นะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งทางซ้ายเป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับ มาดูครับ นี่คือประตูฝั่งทางผู้โดยสารนะครับนะครับ นี่ก็รถก็จะได้เบาะหนังทั้งคันนะครับ คันนี้ปีสิบสี่นะครับเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อขับสบายครับขับในเมืองขับต่างจังหวัดทางไกลก็สบายหมดครับเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่นะครับ รถเป็นอ่า four part time นะครับ นะครับก็คือตอนเราขับเนี่ยขับขับเคลื่อนสองล้อแต่ถ้าเกิดเราจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเราก็ดันเกียร์เข้าไปสามารถขับได้อยู่ในโหมดทั้งขับสองหรือขับสี่ก็ได้นะครับท่านสามารถเลือกได้นะครับ นี่ เนี่ยครับกระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับพับเก็บไฟฟ้าปรับไฟฟ้าด้วยกระจกด้านข้างตรงหูเนี่ยนะครับ เวลาเข้าที่แคบช่องแคบต้องลงมาพับเก็บครับลำบากมากนะครับ ดูครับเบาะสวยทุกคันนะครับเบาะไม่มีขาดเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนี่คือความแตกลายงาของตัวหนังนี่คือหนังแท้ครับเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่ะก็เป็นประมาณนี้ครับเรื่องความเดิมตามหัวน็อตเนี่ยไม่มีการขยับนะครับ นี่ครับพวกตัวอักษรอยู่ครบหมดนะครับน็อตยึดแก้มหน้าซ้ายไม่มีขยับนี่ตรงนี้นะครับ ไม่มีการขยับงัดแงะตามประตูเม็ดอาร์คก็จะเห็นทั้งหมดเห็นทั้งในแล้วก็เห็นทั้งมุมนอกอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ นี่ครับดูหลังคาครับ นี่มาดูครับเครื่อง สองจุดห้า คันนี้เป็นดีเซล เป็น common rail แล้วนะครับ ดี ไอ ดี นะครับ ปี สิบสี่ ก็จะเป็นมิตซูตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมปี สิบห้า รุ่นตัวใหม่ ใครที่อยากสะสมปี สองพันสิบสี่ นี่คือรุ่นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ถัดไปก็จะเป็น Minor Change แล้วนะครับ นี่ได้ Auto โฟร์ กับราคาครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวมารับชมทีละจุดกัน นี่คือแผ่นกันความร้อนครับ สีดำเป็นแบบนี้เลย ความร้อนจากเครื่องที่ระอุขึ้นมาแล้วมาโดนแผ่นกันความร้อน สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ ของเดิมครับ เลขไมล์แสนห้าหมื่นเก้าพันโล เป็นรถไมล์ที่ว่าวิ่งน้อยมาก แล้วแผ่นกันความร้อนเนี่ย สภาพเข้ากันครับนะครับ นี่คือของเดิมนะครับ จากลูกค้าท่านก่อนเลยนะครับ นี่ โอเค นะครับ ตามหัวน็อตครับ ยึดปลายฝากระโปรงนะครับ ไม่มีการขยับนะครับ นี่ครับ นี่ครับ น็อตไม่มีการขยับเม็ดอาร์คก็อยู่ตามขอบตะเข็บชายเดิมหมดนะครับ นะครับ อ่า สติกเกอร์มอกนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ นะครับ นี่ปลายฝากระโปรงครับ ลูกศรชี้ค้ำฝากระโปรง เม็ดอาร์คนะครับ พวกนี้เห็นชัดเจนนะครับ ภายในตัว ห้องเครื่องนะครับ นะครับ แก้มซ้ายขวาคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คทุกจุดท่านจะต้องเห็นเม็ดอาร์คนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในหรืออยู่นอกเม็ดอาร์คต้องมีนะครับ เม็ดอาร์คเกิดจากเหล็กสองแผ่นที่มันประกบหากันเห็นรอยตรงนี้ไหมครับ แผ่นเหล็กตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยนะครับ มันประกบหากันแล้วเขาใช้หุ่นยนต์ครับ ปั๊มยิงเข้าไปครับ ปั้ง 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 ท่านก็จะเห็นเม็ดอาร์คแบบนี้นะครับ ตามขอบประตูก็เช่นเดียวกันทุกบานเห็นหมดเลยนะครับ นี่สำหรับท่านที่ไม่รู้ไม่มั่นใจ ท่านซื้อรถท่านขอให้มีเม็ดอาร์คครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหน มีหมดครับนี่ครับ ผมเปิดให้ดู เปิดยากเหลือเกิน โอเค นี่ครับ ส่วนมากผมดูเนี่ยน็อตแก้ไม่ขยับ ถ้าเกิด รถโดนชนเนี่ย ยังไงน็อตก็ต้องขยับก่อนนะครับ เพราะว่าโดนมุมนอกเนาะต้องขยับไปแก้งาน ด้านในก็ต้องถ้าเกิดขยับนะ ผมต้องมาดูตรงนี้ แต่ถ้าไม่ขยับไม่ดูเลยนะครับ ก็คือดูออกง่ายนะครับ ใช้สัญชาตญาณในการดูนะครับ ที่มีผ่านมาหลายๆคันนะครับ ท่านเห็นไหมครับ เหล็กสองแผ่นตรงนี้เนี่ยนะครับ มีสามแผ่นเลยซ้ำเนี่ยเห็นไหมครับ เหล็กสามแผ่นเนี่ยมันประกบหากันแล้ว ท่านลองเอามือเนี่ยล้วงเข้าไปด้านใน จะเห็นเป็นรูวงกลมแบบนี้อันนึงเนี่ยครับนะครับ มันจะเป็นรูปั๊ม มันจะบีบหากันปุ๊บ เพื่อให้เหล็กเนี่ยมันประกบหากันนั่นคือเม็ดอาร์ค แต่ในกรณีถ้าเกิดถูกโดนชนมาเม็ดอาร์คจะหาย เพราะว่าเขาใช้ความร้อนเนี่ยเป่าไปตรงนี้ เป่าไปตรงคานเพื่อให้มันเป็นรูปทรงเดิม แต่ ตรงนี้จะละลายหายไป นะครับ เพราะฉะนั้นเม็ดอาร์คต้องมีนะครับผม นี่นะครับ ใครมาดูที่ ร้านของเรานะครับเปิดให้ดูได้ทุกจุดทุกมุมครับอยากดูอะไรเปิดดูได้หมดเลยนะครับ นะครับ แต่ส่วนมากถ้าเกิดผมมาถ่ายตรงนี้เนี่ยมันจะกิน คลิปวิดีโอไปมากๆนะครับ นะครับก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ไม่ถ่ายตรงนี้นะครับนานๆทีจะมาถ่ายมากเลยนะครับถ้าน็อตไม่ขยับก็คือถ่ายแค่หัวน็อตว่าน็อตไม่ขยับนะ นะครับ โอเค ดูห้องเครื่องให้จบก่อนครับนะครับเหลือห้องเครื่อง นะครับ เครื่องนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มดังรอบปกติเดี๋ยวจะสตาร์ทแล้วก็ให้ฟังเสียงเครื่องนะครับเดี๋ยวจะเงียบเสียงนะครับในการพูดนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านฟังเสียงเครื่องประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับ นี่นะครับ สภาพเดิมครับ ดี ไอ ดี นะครับ อ่าก็เป็นประมาณนี้ครับเครื่องดูง่ายนะครับแห้งสนิทไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับ สตาร์ทได้เลยไม่ต้องรออะไร นะครับติดแล้วนะครับฟังเสียงเครื่องกัน นะครับดังปกติครับผม ไม่มีควันไม่มีไอครับอ่า ไม่มีควันออกครับ โอเค ประมาณประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวรถนะครับเห็นทั้งมุมมองภายนอกและมุมมองภายในเห็นทั้งเรื่องของตัวชายด้านล่างเดี๋ยวผมหมุนล้อให้ดูนะครับท่านจะได้เห็นเพลาขับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ใครอยู่แถวละแวกขอนแก่นมาลองขับมารับชมตัวจริงได้นะครับยินดีให้บริการ ท่านทุกคนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะหมุนล้อให้นะครับ แล้วก็มาดู ว่ามีเพลานะครับนี่พวงมาลัย power นะครับ หมุนได้เลยนะครับ อ่าหมุนไม่สุดนิดนึงโอเค นี่ครับดูดอกยางครับ เหลือๆฮะ ติดโช้คครับ สปริงปีกนก โช้คนี่เพลาขับครับนี่คือเพลาขับครับ มีเพลาขับนะครับ นะครับ นี่ครับ เพลาขับสวยหักซ้ายขวาสุดไม่ดังเฟืองท้ายไม่หอนนะครับหักซ้ายขวาสุดไม่มีเสียงดังนะครับเดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้าหมดเลยนะครับ นี่ครับโอเคนะครับ นี่ฮะ สวยมาก นะครับ ตัวเหล็กรัด ยางนะครับ สภาพดี นะครับ คือเช็คเรียบร้อยแล้วครับเราเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ เรามาสายนี้เช็คให้ท่านเรียบร้อยแน่นอนนะครับปีกนกบนล่างโอเคนะครับพวกตามอ่าอ่าบูทนะครับแล้วก็พวกตามอ่า ลูกหมากนะครับนี่ครับตรงนี้ครับลูกหมากครับเช็คให้เรียบร้อยนะครับ นะครับนี่ครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม มีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย มาดูตรงกลางไหมครับดูตรงกลาง จะได้เห็นชัดเจน นี่ครับเดิมๆมาเลยครับเซตซีครับ ถ้าล้างออกมานี่สวยครับ ตัวถังเดิมไม่มีพ่น นี่คือช่วงล่างเดิมๆที่ยังไม่ล้างนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้ครับใครสนใจสามารถโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรติดต่อไปให้ท่านอยาก add ไลน์ add ได้เลยนะครับเบอร์โทรมีเบอร์เดียวนะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สามนะครับ นี่โทรสอบถามมาได้เลยนะครับรถอยู่จังหวัดขอนแก่นเอกสารครบนะครับพร้อมโอนสำหรับวันนี้ครับฝากคันนี้ด้วย มิตซูบิชิ ไทรทันในเครื่องตัว สองจุดห้า เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อราคาค่าตัว สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฝากกันด้วยนะครับสนใจโทรมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ ทักป้ายทะเบียนมาได้เลยครับ